ร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่พิษณุโลกนะคะ ร้านนี้ก็น่ารักมาก Mindmost Coffee นะคะ อยู่ถนนสนามบินนะคะ ทางเข้าโรงเรียนรจนวิทย์มาระเบียบนะคะ ที่นี่ก็มีที่จอดรถกว้างขวางด้วยนะคะ เดินเข้ามากันเลยนี่เป็นบริเวณเคาน์เตอร์ของเขาตกแต่งได้อย่างน่ารักมากๆนะคะ เดินดูแล้วแบบโอ้โล่งโปร่งสบายตามากนะคะ ต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณสั่งเครื่องดื่มเขายังมีเบเกอรี่ด้วยนะคะ ที่นั่งก็มีแบบเยอะแยะมากนะคะ มีนั่งแบบคนเดียวแล้วก็แบบเป็นโต๊ะ เราชอบมากหลังคามันสูงนั่งแล้วรู้สึกสบายดีนะคะ รู้สึกสบายแล้วก็นั่งดี มีเก้าอี้แบบนั่งแบบญี่ปุ่นด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็นั่งแบบเหยียดขากันนะคะ แล้วก็มีแบบเก้าอี้สูงนะคะ นั่งก็กระจกนะคะ ชมวิวด้านนอกได้อย่างสวยงามนะคะ นี่ที่นั่งเขาน่ารักมากๆนะคะโอ้โห นี่เลยแล้วก็ลองมาชงสั่งเครื่องดื่มกันนะคะ ทานอะไรดีวันนี้ทานช็อก double choc นะคะ แล้วก็อเมริกาโน่ร้อนแล้วก็เป็นคาปูชิโน่เย็นดูซะก่อนนะคะ โอ้โห แก้วกาแฟเขาตกแต่งได้น่ารักมาก แล้วก็รสชาติกาแฟของเขานะคะ แล้วก็โกโก้ของเขาชิมแล้วนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นถึงใจนะคะ อันนี้บริเวณด้านหน้าด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของร้านนะคะ ก็ตกแต่งเหมือนเป็นที่นั่งรอรถเมล์ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดตอนเย็นๆก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ ร้านนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะคะ มีที่ให้ถ่ายรูปหลายจุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ลองมากันนะคะ ร้าน Mindmost Coffee ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ